เขาพิดน้องเนะไปไหมไปไหมเอ้าอุ้ยเอาไอ้นี่เอาเข้าไม่มาไม่รู้จ่อเซียจีข้าวนี่เรามีแฟนหรอวะมีแฟนละฉันกลายเป็นคนที่เธอไม่เอา ฉันมันก็เหมือนคนโขคนหนึ่งที่ให้เธอรอเปกเธอก็รู้ว่าฉันก็รักเลยยอมเธอทุกอย่างโอเค ือบัไค้ปตู่อโอ้ยเขาไปก้องก้องก้องนี้เหนปหะขาตูบบนี้หรอกเนาะไปเขาพิดน้องเั้อนะไปไหมไปไหมเอ้าอุยเอาไอ้นี่เอาอุ้ยเจ้านอ้ยโอ้ยเดนีอ้ยเจานะไอเขา่าได้บอลอะได้ค่อยีไม่ค่อยนอน เออวเป็นยังเหรอเล้า